สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมประเภททีมนะครับ โดยที่เราอยู่กับคุณ Day of Doom นะฮะ เล่นเป็น gdi สีเขียวนะอยู่ฝั่งสายบนนะฮะ จับมือกับคุณ อะไรก็ไม่รู้นะผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะ เล่นเป็น Black Hand สีน้ำเงินนะฮะ อ่า ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะ ทีมงานฝั่งขวาล่างนะครับ คุณเนมีเดมอนฮะ เล่นเป็น Nod สีฟ้านะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เอ่อ gdi สีชมพูนะครับ คุณโบนัสนะฮะ อ่า ก็มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม เกมนี้อาจจะดุเดือดเลือดพล่านก็ได้นะฮะ อ่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่า อ๋อ เป็น gdi not gdi โอเค มีแค่ฝั่งสีน้ำเงินนะเล่นเป็น Black Hand นะ อืม ที่เป็น อ่า Sub Faction ของฝั่ง Nod นะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ โอ้ อ๋อ พื้นที่ตรงนี้มันมีลักษณะเป็นเนินขึ้นมานะ เออ สวยดีนะ อันนี้เป็น map Official นะฮะ อ่า อัน ชื่อ map ว่า Unsound Investment นะฮะ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย ฝั่งสีเขียวมาขุดหลุมหลบภัยตรงนี้ แล้วก็สาดกระสุนเข้าไปที่บ้านหลังนี้นะ อ่า แล้วข้างในบ้านนี้ก็มีทหารฝั่งสีชมพูอยู่นะ ก็ยิงใส่กันไปใส่กันมานะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีชมพูยึดเสาไปได้แล้วหนึ่งเสานะ และตรงนี้ว่ายังไงฮะ ใครยึดไปแล้ว อ่า ตรงนี้ของฝั่งสีเขียวนะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินละมั้งฮะ ที่จะมายึด ใช่ไหม ไม่ใช่นะ แต่สีเขียวเอาไปสองเสาเลยนะครับ เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ ไม่แบ่งเพื่อนเลยนะ อือหือ อ่า แล้วยังไงต่อฮะ จังหวะนี้ ฝั่งสีฟ้า อ่า โรงรถมาแล้วนะฮะ อ่า จุดส่งสัญญาณถูกวางโดย Day of Doom ยังไงครับ อ่ะ ที่แน่ๆฝั่งสีฟ้านะ ส่ง buggy เข้ามา scout นะฮะ รถจู่โจมเบานะ ชื่อภาษาไทย อ่า Raider Buggy นะ ชื่อภาษาอังกฤษ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เปิดเป็นมอเตอร์ไซค์จู่โจมนะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ ก็ยังยิงกันไม่ ไม่หยุดเลยนะฮะ <laughs> อ่า ตรงนี้ไงครับ มอไซค์ โอ้โห วิ่งข้ามเขามาอย่างนี้เลยนะ ฝั่งสีน้ำเงิน มอเตอร์ไซค์ฝั่ง Nod นี่ก็จะมีข้อดีตรงที่มันเป็น unit ที่เอาไว้ harass ได้ดีมากเลยนะ อ่า ตอนนี้มาเจอพิทบูนะฮะ พิทบูแตกนะครับ มอไซค์เยอะกว่านะ ตรงนี้มาดักยิงรถเก็บแร่ของฝั่งสีชมพูนะ สีชมพูจะเข้าไปเก็บแร่แต่เก็บไม่ได้นะ เจอมอไซค์กระหน่ำยิงเข้าไปนะครับ แล้วก็ระเบิด ใช่ไหมครับผม ตูมเรียบร้อยนะ อ่า สปอนแร่ออกมาหนึ่งกองนะฮะ โอ้โห อย่างเดือดแล้วบริเวณตรงนี้มีใครเข้ามาขยายฐานยังไม่มีนะ แต่ว่ามีซากหุ่นไททันนะจากเกม อ่าภาคสองนะ Tiberian Sun นะนี่ ตรงนี้นะ จริงๆภาคสามนี่ก็มีอยู่นะ แต่คุณต้องเล่นเป็นฝ่าย Steel Talon นะ ที่เป็น sub-faction ของอ่าฝั่ง gdi นะในภาคภาคภาคนี้แหละฮะ ภาค Kane's Wrath นี่แหละ นะฮะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้โห อ่าฝั่งสีเขียว ปล่อยควันด้วยนะ สีเขียว แท็กบอกเพื่อนนะ ปิงบอกเพื่อนนะอ่ะตรงนี้บ้านพัง ทหารต้องออกมานะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับ หน่วยทหารราบฝั่งสีฟ้า โอ้ยืนให้เขายิงเฉยๆเนี่ยนะฮะ ตายสิครับลักษณะนี้ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ เก็บแร่อย่างสบายใจนะฝั่งสีเขียว <coughs> ขออภัยนะอ่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ เสียงผมก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะอ่า รู้สึกมันจะเป็นหวัดเลยฮะ <laughs> อ่ะฝั่งสีชมพูยังไงครับ จังหวะนี้ส่งพิทบูออกไปสเกลนะฮะใช่ไหมฝั่งสีชมพูเนาะโอเคใช่จริงด้วยนะ บางที มองผ่านๆนี่บางทีจะเห็นเป็นสีส้มได้นะ <laughs> ตรงนี้บักกี้ออกไปอีกนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงิน ว่ายังไงครับ เอา เอ็ม ซี วี มากางตรงนี้นะ เป็นสถานีก่อสร้างนะ ศูนย์ปฏิบัติการนะครับผม เอาไว้ อ่าเรียกใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Support Power นะฮะ อ่า ความสามารถสนับสนุนนั่นแหละ กองทัพลวง missile รบกวนเซเวอร์นั่นแหละนะฮะ รถถังพ่นไฟ เอ้า ฝั่งสี โอ้ คราวนี้สีฟ้าส่งมอไซค์เข้ามานะ อ่า แล้วยังไงนะครับ ยิงรถเก็บแร่ไประเบิดตู้มไหมฮะ ผมว่า ผมว่าน่าจะตู้มนะ ตรงนี้รถเก็บแร่ไม่รอด อุ้ยรอดอยู่นะ อ๋อ ฝั่งสีน้ำเงินดึงมอไซค์กลับมาคุมกันได้ทันนะ อือหือ แล้วยังไงครับ มายิงคันนี้ต่อนะ <laughs> อ่า ส่วนทีมงานฝั่งสีชมพูตอนนี้ ตรงนี้ โรงสำรองไทบีเรียม ของฝั่งสีฟ้า เอ๊ tiberium silo ปกติจะไม่เห็นนะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ครับ โอ้โห หน่วยมือระเบิดนะ ฝั่งสีชมพูนะ สร้างขึ้นมาแล้วก็มาเคลียร์นะ ว่าแต่เขาสร้างไว้ทำไมฝั่งสีฟ้านี่ไม่เข้าใจนะ อ่า ก็มาดูกันต่อไปนะ แต่ที่แน่ๆนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเดือดใช้ได้นะ อ่า มอไซค์ฝั่งสีฟ้าแตกมาแล้วนะ เหลือแต่ฝั่งสีน้ำเงินแล้วนะ จังหวะนี้ <coughs> มีฝั่งสีเขียวสร้างโรงทหารณจุดนี้ด้วยนะ ฝั่งสีฟ้า เอ้ย สีน้ำเงินพยายามที่จะต่อฐานมา เอ่อ ที่กองแร่กองนี้นะ มีการสร้างศูนย์วิจัยเทคโนโลยีแล้วด้วยนะ วิจัยอะไรเอ่ย ไม่ใช่ Day of Doom อ่า Research อะไรครับ จรวด Tiberium อ๋อ เพิ่ม damage ให้กับอาวุธจรวดนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห อ่า ต้องสร้างป้อมขึ้นมาช่วยสีเขียวนะ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งสีฟ้าส่งมอไซค์เข้ามาจู่โจมนะครับ อย่างเยอะเยอะเลย ทุย อย่างเยอะเลยนะ ตรงนี้ โอ้โห มอไซค์ฝั่งสีฟ้า อือหือ กระหน่ำยิงสู้กับฝั่งสีน้ำเงินนะ แตกไปทีละคันสองคันนะ สุดท้ายแล้วก็บึ้มนะฮะ ฝั่งสีฟ้าไม่รอดนะฮะ จังหวะนี้ และตรงนี้ยังไงครับเนี่ย อ๋อ สีเขียวสร้างหอรักษาการขึ้นมานะ เอามายิงสู้นะ เป็นอาวุธปืนกลนะ damage ก็ อืม ถ้าไปยิงมอไซค์นี่ก็ถือว่าเข้าเยอะดีอยู่นะ เฮ้ย ใครสร้าง Redeemer เสียงแบบนี้มันอยู่ไหน อยู่ไหน ฝั่งสีน้ำเงินปะ หรือสีฟ้า ยังไง เหมือนได้ยินเสียง เอ๊ะ Redeemer หรือ Marv Marv เอ้า นี่ไง เออ ฟังผิดนะฮะ ขออภัยนะ คือ unit พวก Epic Unit เนี่ย อย่าง Marv อย่าง Redeemer เนี่ย เวลา เวลามันพูดเนี่ย เสียงมัน โทนเสียงมันจะคล้ายๆกันไง ผมก็เลย <laughs> ชอบสับสนนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห หน่วยมือระเบิด วิ่งฝ่ากระสุน อ่ะ ตรงนี้มีรถถัง Scorpion เข้ามาด้วยนะ ยิงก็ไม่โดนเลยนะ คืออาวุธ อาวุธปืนใหญ่ของรถถังนี่สามารถจุกหลบได้นะ อืม ถ้าเป็นอยู่ในทหารราบนะ แต่ว่าถ้าเป็นยานเกราะด้วยกันนี่คือหลบไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เอาฝั่งสีฟ้า โอ้โห ขึ้นมาอย่างเยอะเลยตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย โอ้ ยิงป้อมปราการแห่งแสงนะ ยิงอัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อื้อหือ แล้วก็ระเบิดตูมเรียบร้อยนะ โอ้โห อ่า และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินจะแก้ทางยังไงล่ะฮะ unit กันบ้านไม่เห็นเลยนะ มีแต่ป้อมปืนนะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินอาจจะได้กดยอมแพ้นะ ดูทรงแล้ว โอ้โห ตรงนี้ อ๋อ มีมอไซค์อยู่นะ แล้วมอไซค์ อื้อหือ อัปเกรดจรวด Tiberium แล้วด้วยนะ damage นี่เข้าอย่างเยอะเลยนะ สถานีวิจัยเทคโนโลยี จังหวะนี้ อ่า ยื้อไว้ก่อนนะ อ่า ฝั่งสีเขียวสร้างป้อมปืนคลื่นเสียง อ่า ปืนใหญ่คลื่นเสียงขึ้นมานะ เอามาแก้ทางนะ เรียบร้อยครับ อ้าว แล้ว Tech Center ฝั่งสีน้ำเงินแตกไปแล้วด้วยนะ อ่า ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีนั่นแหละนะ ไม่รอดแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินคุณเอา Black Hand มาเผารถนะฮะ ไม่ได้สิ damage มันเข้าน้อยนะ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย มาฟ โอ้โห มาฟฝั่งสีเขียว อื้อหือ เก็บแร่อย่างสบายใจนะ แล้วเป็นแร่สีฟ้าซะด้วยนะ ได้เงินเยอะเลยนะเนี่ย สองร้อยสามสิบ อื้อหือ เอามาปะทะกันแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โห ทั้งจรวดทั้งปืนใหญ่นะ อ่า ปืนใหญ่จากรถถัง อ่า Predator นะ แล้วตรงนี้ อ้าว stun นะฮะ หน่วยมือระเบิดนะ ใช้ skill โยนระเบิด เอ่อ โยนระเบิด อี เอ็ม พี นะ เรียบร้อยครับ อ่า ฝั่งสีเขียวเรียกออก้ามายิงถล่มนะ แล้วตรงนี้ก็โดนไปอีกนะฮะ อื้อหือ แต่ฝั่งสีน้ำเงินนี่แหละ กำลังย่ำแย่นะฮะจังหวะนี้ ไม่รอดนะฮะ อื้อหือ Black Hand ก็ไม่รอด โอเค ตรงนี้ผมว่าโรงทหารก็ไม่รอดด้วยนะ ไปแล้วเรียบร้อย ตรงนี้อะไรเนี่ย โรงงานเคมี Tiberium จากภาคสองนะ ยังคงตามมานะ ตรงนี้ โอ้โห สิ่งก่อสร้างกำลังถูกรื้อถอนไปอย่างเยอะเลยนะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีแค่ป้อมปืน โอเค เข้าใจได้นะฮะ ตรงนี้ยังไงฮะ ฝั่งสีฟ้ายิงอะไรต่อครับ มายิงรถเก็บแร่นะฮะ โอ้โห แล้วฝั่งสีฟ้า research เอ่อ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ปืนเลเซอร์นะฮะ อ่า เพิ่ม damage นะครับ แต่วันนี้ระเบิด Tiberium ลงมา โอ้โห แตกยกฝูงเลยนะ โอ้ย ยังไม่ยกฝูงนะ ฝั่งสีฟ้ายังอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้มีอะไรมาเติมไหมเนี่ยสีฟ้า หน่วยทหารราบ ยังไงฮะ มาจากไหน แต่ที่แน่ๆนะครับ เอ็ม ซี วี ฝั่งสีน้ำเงินไม่ ไม่เหลือแล้วนะ ไม่เห็นแล้วนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ฝั่งสีเขียว อุ้ย เผลอแป๊บเดียว ทุย เผลอแป๊บเดียวนะ รถถังแมมมอสก็เข้ามาแล้วนะ รถถังแมมมอส โอ้โห แล้วมี research ปืนแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะ damage เข้าอย่างเยอะเลยนะฮะ แล้วแมมมอสนี่เป็น unit ที่ยิงได้ทั้งบกทั้งอากาศนะฮะ อ่า มีอาวุธจรวดที่เอาไว้ยิงถล่มภาคพื้นดินก็ได้นะ เอาไว้ใส่เครื่องบินก็ได้เช่นกันนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เวอร์ติโกบินเข้ามาโดนไปนิดหน่อยนะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้เหลืออะไรครับเนี่ย เหลือแค่โรงไฟฟ้านะ สถานี เอ่อ โรงไฟฟ้านั่นแหละนะฮะ ถ้าเป็นภาคหลักมันจะใช้ชื่อว่าสถานีปั่นไฟนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ตอนเนี้ย ฝั่งสีชมพูนี่แหละ นะฮะ <laughs> ย่ำแย่แล้วนะ จะแก้ทางไงครับ มีแต่หน่วยมือระเบิดนะ มือระเบิดนี่คือข้อดีคือมี skill ระเบิด อี เอ็ม พี นะ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช้นะ โอ้โห ได้ขายสิ่งก่อสร้างทิ้ง หนีตายนะฮะ เอ้ย ฝั่งสีชมพู อ่ะ อ่ะ ยังดีนะ มี เอ็ม ซี วี อยู่นะครับ แล้วตอนนี้เอาม้าฝั่งสีเขียวเดินทางมาถึงแล้วนะ อื้อหือ ยิงเข้าไปที่รถเก็บแร่บึ้มไปแล้ว แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน สิ่งก่อสร้างหายไปหมดแล้วนะ เหลือแต่ เอ้า ไม่เหลือแล้วครับ เอ้า เดี๋ยวนะ เขากดยอมแพ้ไปแล้วเหรอ อ๋อ แพ้แล้วจริงๆด้วยนะครับ Black Hand โอ้โห คราวนี้ฝั่งสีเขียว สีเขียวเหลือตัวคนเดียวแล้วนะครับ อ่า drop ทหารเกราะ Zone Trooper เข้ามานะ แล้วก็จับยัดใส่ Hammerhead นะ ทำตัวเป็นบังเกอร์นะ Hammerhead มัน เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นบังเกอร์บินได้นะฮะ อ่า ทหารเกราะ Zone Trooper นี่ก็เอาไปยิงรถยิงสิ่งก่อสร้างนะ อย่างเยอะเลยนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ แมมมอสเข้ามา แล้วฝั่งสี ฝั่งสีฟ้า โอ้โห มีการสร้าง Obelisk of Light ด้วยนะฮะ ป้อมปราการแห่งแสงนะฮะ สองป้อมเลยนะ ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าฝั่งสีเขียวตัวคนเดียวแล้วจะต้อง เอ่อ ต้านสองทัพพร้อมกันนะ จะได้ไหมฮะ ตรงนี้ อ่า Scorpion โอ้โห โดนยิงเข้าไป นี่แหละ โอ้โห ความน่ากลัวของ Hammer มันคืออย่างนี้แหละฮะ คือทำตัวเป็นบังเกอร์บินได้นะ อืม แล้วข้างในนี่เป็น Zone Trooper ด้วยนะฮะ damage ยิงสิ่งก่อสร้างนี่อย่างเยอะเลยนะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ผมว่าเกมนี้เนี่ย ฝั่งสีเขียวชนะแน่นอนนะ สีชมพูมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเครื่องบินไปต่อสู้เลยนะฮะ โอ้โห คือ Hammer เข้ามาสามลำกับ Zone Trooper ที่อยู่ข้างในนะฮะ ลำละหนึ่ง squad นะฮะ รู้เรื่องเลยนะครับ แล้วตรงนี้อ่ะยิงถล่มลงมาอีกนะฮะ ฝั่งสีเขียว โอ้โห stun ด้วยนะ เป็นกระสุน อี เอ็ม พี นะ เรียบร้อย อ่า แล้วมีโรงรถแล้วคุณไม่สร้างมอไซค์อ่ะ โอเค buggy buggy ก็เอาไว้ยิงเครื่องบินก็ได้นะ แต่ว่าผมว่ามันจะสู้ damage ไม่ไม่ไหวนะ อ๋อ แล้วอย่าง เออ ใช่ เครื่องบิน Vertigo มันสามารถยิงอากาศยานได้นะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะฮะ เออ มันมีป้อมปืนยิงปืนกลอยู่นะ ซึ่งนานๆทีเราจะได้เห็นนะ นี่นะครับ วิธีแก้ทางนะ ฝั่งสีฟ้ายังดีนะ แต่เอาไม่ยิงต่อแล้วฮะ อ๋อ โอเค มีเอ่อ buggy เข้ามายิงอยู่นะ เรียบร้อยครับ แตกหมดเลยนะ โอ้โห ฝั่งสีเขียวเข้ามาอย่างอลังการแต่ก็ไม่รอดนะ อ่ะ สีฟ้าย้าย เอ็ม ซี วี มากลางตรงนี้นะ เปิดอาณาเขตก่อสร้างนะครับ ฝั่งสีชมพูก็มาสร้างด้วยนะ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย รถถังสกอร์เปียนฝั่งสีฟ้ายังเหลืออยู่เลยครับ ฝูงนี้นึกว่าแตกไปหมดแล้วนะ แต่เข้ามาเดี๋ยวมันก็จะแตกหมดอยู่ดีนะ จังหวะนี้ตรงนี้อะเบิ่มไปแล้วนะ แล้วตรงนี้ยังไงฮะ คันนี้อ่ะยังอยู่นะ อุ้ยเหลืออยู่สองคันนะ อ่ะสภาพยับเยินคันหนึ่งนะ ไฟลุกเลยนะ อีกคันหนึ่งก็สภาพดีๆอยู่นะ อ่า แล้วยังไงครับ Hammerhead มาอีกแล้วนะ อือหือ อ้าวแล้วมี Chatterer ด้วยนะเนี่ย ได้เปรียบยานพาหนะสิ่งก่อสร้างนะ อืม ยาน Hovercraft โอ้โห ตรงนี้อ่าฝั่งสีฟ้า ฟื้นคืนชีพนะครับ สร้างฐานใหม่นะฮะ สร้างกองกำลังขึ้นมาใหม่เลยนะนี่ อันนี้เอ่อ หอบังคับการบินนะ ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษคือ Air Tower นะฮะ อ่า เอ๊ะ อะไรไฟดับ อ๋อ อันนี้เหรอ เอ้า ไฟดับ ทำไมไฟถึงดับ อ๋อ โรงไฟฟ้าถูกทำลายนะ ตรงนี้ยังไงฮะ โอ้โห เมื่อกี้ฝั่งสีเขียวเข้ามานะ อ่า ออก้า ออก้าไปยิงถล่มตรงไหนเนี่ย ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆนะ โอ้โห โรงเก็บแร่ ยับเยินเลยนะ แล้วก็ไม่ซ่อมด้วยนะครับเนี่ย <laughs> อ่า แล้วตรงนี้ยังไงครับ มีแมมมอสเข้ามาอีกสองคันนะ อ่า แล้วก็มีซากแมมมอสอยู่ด้วยนะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันโมเดลเดียวกันเลยนะหว่า มันมีเลขห้าเนี่ย โอ้โห หากินง่ายเลยนะฮะ ฝั่ง <laughs> เอ่อ อี เอ ในช่วงนั้นนะฮะ อ่า ตรงนี้ยังไงครับ อ้าว ฝั่งสีชมพูเจอมาฟนะฮะ ตรงนี้ Obelisk of Light ยิงเข้าไป ผมว่าป้อมน่าจะแตกก่อนรถถังนะฮะ ตรงนี้อาบึมไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห แล้วข้างในยัด Engineer เข้าไปสองคนฮะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ Zone Trooper สอง squad นะฮะ damage อย่างเยอะเลยนะ จังหวะนี้ว่าไงฮะ Scorpion ยิงสู้กับแมมมอส โอ้โห ต้อง snipe เข้าไปเลยนะเนี่ย ไม่งั้นพังหมดนะ โอเค ผมว่าฝั่งสีฟ้าน่าจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย Hammerhead เข้ามาโดน Venom สอยเรียบร้อยแล้วข้างในมันก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ อ๋อ โอเค นึกว่ามีทหารนะ ไม่มีนะครับ แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงฮะ สร้างรถถังอะไรเอ่ย แมมมอสใช่ไหม ผมว่าใช่อ่ะ โอ้ไม่ใช่นะเป็นพิทบูลนะฮะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีเขียวดึงแมมมอสกลับบ้านนะ ในขณะเดียวกันมาฟก็ยังอยู่นะ โอ้โห Epic Unit นะบางคนก็จะเรียกว่า Super Unit นะฮะ รถถังขนาดยักษ์ได้เปรียบกับทุก unit ก็จริงนะฮะยิงที damage เข้าเยอะมากนะตรงนี้อุ้ยมีแร่อยู่กองหนึ่งนะ อ่า มันเหยียบได้ไหมเนี่ย เอาเหยียบไม่ได้โอ้ได้อยู่นะอ่าได้ตังมาหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ แมมมอสเข้ามานี่ไงแมมมอสสามารถยิงจรวด เอ่อเพื่อสอยอากาศยานได้นะอย่างที่เห็นนะฮะแล้วมันก็สามารถยิงจรวดเพื่อทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินได้ด้วยเช่นกันนะ เป็น unit ที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วตอนนี้อุ้ยไฟฮอกเข้ามานะครับแจกจรวด missile ให้กับเวนอมนะฮะอย่างดุเดือดนะจังหวะนี้ ฝั่งสีฟ้าฝั่งสีฟ้าสู้ไม่ไหวนะต้องถอยก่อนนะนี่ขนาดมีปืน ปืนใหญ่ลำแสงนะเนี่ย beam cannon ฮะ ยังสู้ไม่ไหวนะแต่ที่แน่ๆคันนี้ต้องวิ่งกลับบ้านนะกลับไปซ่อมแซมก่อนนะ ไม่งั้นพังแน่นอน นะฮะอ่า <coughs> จุดส่งสัญญาณถูกวางโดย เนมีเดมอนคือใครอะ ฝั่งสีฟ้าเหรออ๋ออ๋อบอกฝั่งสีชมพูนะ ตรงนี้ไงครับโอ้โห เอ พี ซี อย่างเยอะเลยนะ เอ พี ซี ของฝั่งสีสีชมพูนี่หว่านี่มันพิทบูฝั่งสีเขียวเข้ามา โดนไฟเผาไป เกือบพังนะอ่า ส่วนตรงนี้ยังไงฮะฝั่งสีชมพูอุ้ยดวงไฟฟ้าไม่ซ่อมหน่อยเหรอฮะ อ่า ค่ายทหารโอเคฮัตแห่งน็อต โผล่ <coughs> โผล่ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า Hand of Nod นะฮะแล้วก็ขายทิ้งนะ เอาตังค์คืนนะฮะใช้ประโยชน์เสร็จแล้วนะหมดประโยชน์ไปแล้วนะ <laughs> เอาแล้วตรงนี้อะไรนะ มาฟเอ้าเข้ามายิงแท่นขุดเจาะ tiberium นะจังหวะนี้ แล้วก็ตูมเรียบร้อยครับผม แตกนะฮะอ่าแล้วพอแตกก็จะ spawn กองแร่ออกมาจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่กองนะสี่หรือห้ากองนะสี่ สี่กองเออนะฮะอ่า แต่ว่าถ้าเป็นภาคหลักเนี่ยจะ spawn เยอะกว่านั้นนะน่าจะเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิด หรืออาจจะเกิน อ่าแต่ก็ช่างมันเถอะนะที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีเขียว ค่อยๆดันขึ้นมานะอ่าเจอกองทัพ เอ่อ เอ พี ซี ยิงเข้าไปนะอ่าปืนใหญ่ลำแสงนะสามารถรวมแสงเพื่อยิงเข้าไปที่เป้าหมายเป้าหมายเดียวได้นะ ซึ่ง damage มันก็จะเยอะมากนะฮะเรียบร้อยครับบึ้มไปแล้วนะ โดนอะไรเมื่อกี้ เอฟเฟกต์อะไรอ่ะ อ๋อระเบิด อี เอ็ม พี นะของหน่วยมือระเบิดของฝั่งสีชมพูนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีฟ้าก็สร้างหน่วยทหารติดจรวดขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าผ้าคลุมนี้ก็ยังคงเป็นสีแดงเช่นเดิมนะสีประจำฝั่งน็อตเลยนะอ่า <laughs> อะไรนี่ออก้ามายิงถล่มนะ แล้วฝั่งสีเขียวอยู่ไหนกองทัพไปไหนหมดมาฟอยู่ไหนครับมาฟอ๋อมาฟอยู่นี่นะโอ้โห regen เลือดเกือบจะเต็มแล้วนะฮะท่านผู้ชม เป็น unit ที่เอาลงยากอยู่นะ โอ้โหนี่เท่ากับว่าจังหวะนี้นี่คือเกมหนึ่งปะทะสองนะอาจจะเรียกว่าหนึ่งรุมสองก็ได้เนี่ยเอออ่าแล้วฝั่งสีฟ้าพับ เอ็ม ซี วี เดินไปไหนล่ะอ่าน่าจะมาขยายฐานตรงนี้นะดูทรงแล้วอะไรใครทำ damage อะไรโอ้พิทบูไหลเข้ามาอย่างนี้เลยนะเอ้าอาคารวิศวกรรมหุ่นพิฆาต Redeemer อ่าอาจจะออกมาก็ได้นะ Redeemer นะจังหวะนี้ไว้ฮะฝั่งสีฟ้าสร้างอะไรออกมาไม่ทราบแต่ที่แน่ๆนะมีการปะทะกันเล็กน้อยตรงนั้นและตรงนี้ก็ด้วยนะโอ้โห Black Hand เอาไปทำอะไรครับเนี่ยเอาออกมาเพื่อเผามาร์ฟตายสิครับลักษณะนี้อือหือเอาหน่วยพ่นไฟไปยิงยานพาหนะเนี่ย damage มันเข้าน้อยมากนะอือหือเรียบร้อยครับแตกยกฝูงนะหน่วย Black Hand อ่าแล้วตรงนี้ยานรบเวนอมออกมาอีกแล้วผมว่าจังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าเนี่ยควรที่จะสร้าง Redeemer แต่เขาก็ไม่สร้างนะครับจนสุดท้ายแล้วก็ถูกทำลายไปนะโอ้โหไฟฮอกเข้ามาบึ้มอย่างนี้เลยนะอ่ะโรงรถโรงประกอบยานรบสร้างขึ้นมาใหม่นะจังหวะนี้แล้วยังไงครับมี Hammer เข้ามาอีกแล้วนะฮะข้างในไม่มีอะไรอยู่นะ <laughs> Hammer Hammerhead ได้เปรียบทหารราบอ่าใช่ครับเพราะว่ามันยิงเป็นปืนกลนะตรงนี้ยังไงโดนอะไรโดนเดินทุยโดนอะไรยิงอ๋อเวนอมยิงตรงนี้มาฟเข้ามาแล้วนะฮะอย่างอลังการเลยนะครับผมโอ้โหแล้วมาอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ unit ยิงเข้าไปอย่างเยอะเลยนะถ้าไม่งั้นเนี่ยเอาลงยากนะฮะอย่างที่บอกนะ Epic Unit นี่ damage เอ้ยเลือดมันเยอะนะจังหวะนี้ทำอะไรในฝั่งสีฟ้าสร้างไซโลขึ้นมาทำ body block นะฮะน่าจะใช่นะแล้วเมื่อกี้ผมได้ยิงเสียงอ้าวนี่ไงยิงถล่มจากอวกาศนะฮะอ่ะยิงเป็น อี เอ็ม พี นะใช่ไหมผมพูดชื่อ skill ถูกอยู่นะน่าจะถูกแหละโอ้โหเรียบร้อยครับ จี จี ฮะฝั่งสีฟ้าไม่น่าไหวนะแล้วสีชมพูว่าไงสีชมพูไปแล้วนะฮะสีชมพูไปแล้วนะครับผมเหลือแต่สีฟ้าแล้วนะฮะโอ้โหแล้วไฟฮอกก็มาบอมใส่ฐานอีกนะฮะเรียบร้อยครับผมผมว่าเขาเอามาร์ฟลงไม่ได้อะเรียบร้อยจริงๆนะโอ้โหเกมพลิกนะฮะปกติเนี่ยเรามักจะเห็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเห็นภาพแบบว่าคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งต่อสองเนี่ยถ้าคนที่อยู่คนเดียวเนี่ยมักจะแพ้นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเขาชนะนะฮะเออคุณดูมอ่า Day of Doom นะฝั่งสีเขียวนะจริงๆเนี่ยจะมีเอ่ออ่าผู้เล่นบาร์โค้ดอีกคนหนึ่งด้วยนะแต่ว่าเขากดยอมแพ้ไปก่อนนะแล้วคุณดูจำนวน unit สีฝั่งสีฟ้านี่คืออย่างเยอะเลยนะอ่าสิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้ทรัพยากรฝั่งสีฟ้านำนะฮะนำมาตลอดเลยนะตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะฮะเอามาดู unit โปรดกันนะครับผมฝั่งสีเขียวนะคุณ Day of Doom นะ unit โปรดก็คือหน่วยเอ่อรถสำรวจพิทบูนะคุณเนมีเดมอนฝั่งสีฟ้านะเป็นรถถังสกอร์เปียนนะส่วนคุณโบนัสเนี่ยก็หน่วยไรเฟิลนะไปอย่างไวเลยนะ อ่าแล้วก็ผู้เล่นบาร์โค้ดนะ <laughs> มอเตอร์ไซค์จู่โจมคนนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าไปคนแรกเลยนะเนี่ยอ่านะครับผมสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Day of Doom ฝั่งสีเขียวนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะมีท่านสีน้ำเงินนี้ด้วยนะแต่ว่าเขากดยอมแพ้ไปก่อนนะอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ